มอบให้ทุกคนค่ะ วันนี้ ซื้อดอกกุหลาบมาให้ทุกคน สวัสดีนะคะ สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่พาทัวร์จัดให้ค่ะ วันนี้ พามาห่อของขวัญนี่เลย นี่ ของขวัญ อันนี้ให้เพื่อนร่วมงานนะคะ เพื่อนร่วมงานมีเพื่อนร่วมงานอยู่สองสี่หกคน แล้วก็ ในกล่องใหญ่นี้เป็น เป็นของ เป็นของหัวหน้าค่ะ <laughs> เป็นหัวหน้า เป็นของบรรดาหัวหน้ามีอยู่สี่สี่คน หัวหน้ามีอยู่สี่คนก็เลยมาห่อ เป็นช็อกโกแลตนะคะ เป็นช็อกโกแลตเลยมามาห่อให้มันมันดู ดูสวยดูดีหน่อยดูดีหน่อย ห่อให้สักหน่อย กรรไกรไปไหนเนี่ย เดี๋ยวพอเธอไปหากรรไกรก่อนแป๊บนึง ไม่รู้เอา ไม่รู้ว่าที่ได้รางวัลวันนั้นมาอ๋อนี่ไงที่ได้รางวัล อ่ะได้แล้ว ถ้าจะห่อก็ต้องห่ออันเดียวกันเลยเนาะทุกคนว่าไหม สีเดียวกันไปเลยจะได้ไม่ต้องแบบของใครคนนั้นคนนี้สีไม่เหมือนกัน มีคนเคยบอกกับเธอหรือ อ่า ไว้ตรงนี้ก่อนอุ๊ยจะตกแตกไหมเพราะว่ากระถางนี้มัน มัน ตัวแตกอ่าอืม นี่ มีคนเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าเธอน่ารัก ว่าเธอสวยทั้งหมดเลยทำจิตใจเหลือเกิน ช่างน่ามอง บอกได้ไหม ว่าอยู่หนแห่งใด หรือว่าเธอเป็นดาวจากเมืองเหนือ หรือลาคำแพงแดนอีสาน คนสวยของเมืองภาคกลาง หรือสาวงามของเมืองใต้ ยอมรับตรงตรงเลยว่าชอบเธอตรงนี้ ชอบที่เธอเป็นเธอชอบเวลาเธอยิ้ม รู้ไหมเวลาที่เธอจ้องตาฉันเขินจริงๆเธอทำให้ใครคนหนึ่งหลงรักเธอ ขอถามตรงตรงเลยว่าจีบเธอได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไรก็ยิ้มให้กันสักนิดหนึ่ง ได้โปรดอย่าเพิ่งมองผ่านไปสนคนอื่นเพราะใจทั้งใจของคนนี้มันยกให้เธอเป็นที่หนึ่ง รักจริงๆเจ้าเอ๋ย จริงสาวเฮ้อ ต้องพูดพันปรือเธอจึงเข้าใจ หรือเป็น หรือว่าเธอเป็นดาวจากเมืองเหนือ หรือลาคำแพงแดนอีสานคนสวยของเมืองภาคกลาง หรือสาวงามของเมืองใต้ ยอมรับตรงตรงเลยว่าจีบเธอได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไรก็ยิ้มให้กันสักนิดหนึ่ง ได้โปรดอย่าเพิ่งมองผ่านไปสนคนอื่นเพราะใจทั้งใจของคนนี้มันยกให้เธอเป็นที่หนึ่ง รักจริงๆเจ้าเอ๋ย จริงๆสาวเอ๋ย ต้องพูดพันปรือเธอจึงเข้าใจ อ่าจบแล้วค่ะ ของก็ของที่ห่อก็ราคาก็เราพอพอซื้อให้ได้ค่ะอืม เพื่อนร่วมงานเนาะอืม ก็ไม่ไม่ถึงกับว่า แพงเกินไป อืม หรือก็ถูกเกินไปก็เอาแบบพอดีพอดีประมาณพอดี อืม ตอนแรกว่าจะเอาสีเดียวกันนะคนละสีดีกว่า อืมเอาเอาอย่างละสองสี หรือว่าเจ้าเป็นดาวจากเมืองเหนือ หรือลาคำแพงและอีสาน คนสวยของเมืองภาคกลางนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ หรือสาวงามของเมืองใต้ ยอมรับตรงตรงเลยว่าเธอเธอคนนี้ ชอบที่เธอเป็นเธอและชอบเวลาเธอยิ้ม รู้ไหมเวลาที่เธอทำให้ตา ฉันเขินจริงๆ เธอทำให้ใครคนหนึ่งหลงรักเธอ <laughs> เสร็จแล้วค่ะ เพราะฉันไม่มีที่ไป เหมือนเธอนั้นไป เพราะไม่เคยรักใครนอกจากเธอ หาคำตอบสักเท่าไร หายังไม่เจอ จะทนต่อไปจะทนให้รัก ไม่มีที่ไป เธอช้ำใจให้เจ็บ ด้วยรักคำเดียว ช้ำใจเท่าไร พอ เอ้าทำไมรถเอ มีมีรถโรยเกลือมาแสดงว่าคืนนี้หิมะตกเหรอ เมื่อเธอนั้นมีคนใหม่ แต่ฉันไม่มี เธอพบทางออกที่ดีต่างกับฉัน เพราะฉันไม่มี ที่ไป เหมือนเธอนั้นไป เพราะไม่เคย รักใครนอกจากเธอ ค้นหาคำตอบสักเท่าไร หายังไม่เจอ จะทนต่อไป นี้ ไม่มีที่ไป ใจเจอ รักคนเดียว ช้ำใจ อ๋อเจ็ดนาทีแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวพาเธอจะรีบไป เจ็ดแปดนาทีแล้วอ่ะโอ้ เดี๋ยวจะรีบห่ออืม อืม ก็ได้สองกล่องแล้วนะ อืม ได้สองกล่องแล้ว อืม ได้สองกล่องแล้ว แป๊บนึงแป๊บนึงนะคะ ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อืม นี่ ก็ได้แล้ว ก็จะเดี๋ยวจะห่ออย่างนี้ไปสอง อืมสองกล่องอย่างนี้ เดี๋ยวจะห่อให้เสร็จนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนเลย เดี๋ยวให้ดอกกุหลาบอืม ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ นี่งั้นก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์พาทัวร์ด้วยนะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของพาทัวร์ วันนี้พาทัวร์แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ อืม แล้วก็ มีความสุขมากๆ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย